13 สิงหาคม 2024 Sea Group รายงานผลประกอบการประจำไตรมาสที่ 2 ปี 2024 มีรายได้รวมเพิ่มขึ้น 23%จากช่วงเดียวกันในปีก่อนเป็น 3,807 ล้านดอลลาร์ และมีกำไรสุทธิ 80 ล้านดอลลาร์ รายได้เฉพาะส่วนธุรกิจช้อปปี้เพิ่มขึ้น 33.7%เป็น 3,029 ล้านดอลลาร์ มีมูลค่าการซื้อสุทธิเพิ่มขึ้น 29.1%เป็น 23.3 พันล้านดอลลาร์จากจำนวนคำสั่งซื้อ 2.5 พันล้านคำสั่งซื้อ ขณะที่กลุ่มธุรกิจความบันเทิงดิจิทัลรายได้ 435.6 ล้านดอลลาร์ และธุรกิจการเงินดิจิทัลมีรายได้ 519.3 ล้านดอลลาร์ CEO กลุ่ม Sea กล่าวว่า แนวโน้มในครึ่งปีหลัง คาดว่าช้อปปี้จะมีกำไร EBITDA เป็นบวกได้ตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ปีนี้ โดยมีมูลค่าการซื้อสุทธิตลอดปีเติบโตที่ประมาณ 25%ฟังวิเคราะห์ฉบับเต็มได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ กดติดตามช่องไอเดียลงทุนไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวหุ้นใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะครับ